โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับ ประธานบริษัท YLG Bullion International ครับสวสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
มัวแต่เกรงเรื่องของตำแหน่งคุณพวันแนะนำผิดก็ได้ รองประธานบริษัท YLG นะครับ
ค่ะ
คุณพวันครับ วันนี้ทองคำมีการแผ่วๆลงมาเหมือนกัน ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้จนถึงเช้านี้ก็ยังอยู่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญด้วย ก่อนหน้านี้ YLG บอกว่าทองคำช่วงนี้วิ่งตามน้ำมัน ก็เลยกลัวนะครับว่าเอ๊ะเห็นน้ำมันหลุดร้อยทองคำนี่จะร่วงลงไหมครับเนี่ย
คือถ้ามุมมองของ YLG เราเชื่อวันนี้น่าจะมีโอกาสย่อลงมา
ครับ
แต่ก็ต้องมองว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า สามารถ break out ได้ไหม เพราะเมื่อเช้านี้เนี่ยเปิดตลาดมาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็มีการเทขายทำกำไรทยอยลงมาเรื่อยๆ จนเห็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึงได้ rebound กลับขึ้นมา ต้องดูว่าบ่ายนี้อาจจะมีการทิ้งลงมาอีกสักรอบหนึ่ง ต้องดูว่ายืนอยู่ได้ไหม ถ้ายืนอยู่ไม่ได้เนี่ยรับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลักๆก็มาจากการที่ทางเอ่อ อี ยู ประกาศออกมาอาจจะมีการเลื่อนการคว่ำบาตรของอิหร่านไป นี่คือตัวหนึ่งที่ทำให้น้ำมันแผ่วลงมาหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นหลักๆ แต่ที่เมื่อวานนี้เนี่ยไปทำไฮที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ อาจจะมาจากการขาดดุลของทางอเมริกา คือหลักๆตัวพวกนี้มันเป็นตัวเล็กมาก มันไม่ได้บูสต์ไปได้ไกล แต่ทุกครั้งที่เห็นไฮเราก็เชื่อว่านักลงทุนก็ทำกำไรระยะสั้นกันขึ้นมาก่อนนะคะ
อืมครับผมเอ๊ะคุณพวันครับพอดูจากดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าตอน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เมื่อคืนนี้เหมือนจะมีเส้นแนวต้านอยู่เหมือนกัน
มีค่ะ ก็แถวหกสิบเป็นแนวแนวเออหกสิบสองแนวต้านที่หนึ่งแนวต้านที่สองคือเจ็ดสิบสองแต่เมื่อวานนี้หกสิบสองไม่ผ่าน
ครับ ครับ
แต่สำหรับวันนี้แนวต้านของวันนี้เรากลับมองต่ำลงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เอาแค่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ก่อนวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับผมอย่างนี้กลยุทธ์วันนี้ยังไงดีครับในช่วงที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างแนวรับแล้วก็แนวต้าน เราจะต้องทำอะไรหรือเปล่า
ตรงช่วงนี้ดูยาก คือถ้าถามดิฉัน ถ้า
ครับ
ระหว่าง สี่สิบ ถึง สี่สิบห้าดิฉันก็ว่ายังไม่น่าทำอะไรเลยแต่ถ้าเป็นใกล้ๆแถว
อืม ครับ
ห้าสิบ เนี่ย ตรงนั้นเป็นแนวต้านแรก ถ้ามองว่าไม่ผ่าน ห้าสิบ ก็อาจจะไปทำกำไรระยะสั้นลงมาก่อน เพราะดิฉันมองว่าโอกาสที่จะลงมันมีมากกว่าขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าจุดนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวรอไปทำอีกทีที่แนวรับแล้วก็แนวต้าน ถ้าถึงแนวต้านก็คือเปิด
ใช่ค่ะ
short ลงมาได้เลยเหรอครับคุณพวันครับ
เออไม่เชื่อว่าจะ short ได้ เพราะว่าเทรนระยะยาวก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ที่ดิฉันบอกคือเป็นเอ่อการทำกำไรระยะสั้นภายในวันค่ะ
อืมอย่าง
ถ้าถามว่าระยะยาวเนี่ยระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นยังมีอยู่ แต่เชื่อว่าภายในวันสองวันนี้อาจจะมีการย่อตัวลงมาเพื่อเป็นการปรับฐาน แล้วก็ถ้าย่อก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากนั้นอาจจะมีการปรับฐานต่อไปขึ้นไปค่ะ
อืมครับผม อย่างนี้ก็คือรอลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าแล้วแล้วซื้อดีกว่า
แล้วช้อนซื้อถ้าไม่มี position ไม่แนะนำให้ short ค่ะ
ไม่ให้ short นะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับคุณพวันครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามบทวิเคราะห์เพิ่มเติมของ YLG ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ YLG นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี บูลเลียน ดอท คอม นะครับ มีบทวิเคราะห์ให้อ่านกันวันละ สาม รอบทีเดียว รอบเช้ารอบบ่ายแล้วก็รอบค่ำนะครับ วันนี้ YLG บอกว่ากลยุทธ์ก็คือถ้าขึ้นไปเนี่ยใครยังไม่มี position เนี่ยไม่แนะนำให้ short แต่ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้ขายทำกำไรนะครับแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ส่วนถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รอซื้อเนี่ยวันนี้น่าจะมีลุ้นให้ซื้อได้นะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญตรงนั้นเป็นจังหวะที่เปิด long position ก็ได้ด้วยนะครับ นี่คือฝั่งของทองคำนะครับ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้น เช้าวันนี้มีแผ่วๆหลุด